สวัสดีค่ะน้าตาค่ะ
สวัสดีครับน้าตาครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ฟองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้าตาเนาะค่ะ เป็นคลิปที่สองค่ะของงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ
ได้ยินว่าน้าตานี่ฝันอีกแล้วฝันเมื่อไรนอ
ฝันคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ
ฝันคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
แม่น
ค่ะสาวหนิงมาตามมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปดค่ะน้าตาฝันจังไดเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
น้าตาเนาะ
แม่ ขอโทรศัพท์นะ
อยู่หันครับอยู่หันเลยครับ
ใช่ ใช่ใช่
ลูกชายเพิ่นเนาะค่ะ
แม่น <laughs> น้าตาก็ฝันว่า อันในความอยากอยากขับรถ อยากหัดขับรถเนาะ
ค่ะ ในความฝันบ่คะ
แม่นในความฝันนั่นอยากหัดขับรถว่าอยากไปไสมาไสก็คือสิง่ายจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
บ้านนี้ก็เลยขับขับรถเจ้าของออกไปเนาะขับในความฝันนั่นคือจั่งรถเจ้าของไดว่าขับออกไปหัดนั่น
อืม ค่ะ
แต่ว่าพอไปฮอดอันทางใหญ่เนาะ
ค่ะ
เอ้าบัดเบิ่งเอ้ามันบ่แม่นรถเจ้าของไดนี่ก็เลยว่าโอ้ขับรถผู้ใดน้อมาก็เลยว่าในความฝันนั่นก็ยังก็คือเอ้าขับรถไผน้อมาก็เลยจอดรถบาดนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
น้าตาก็เลยจอดจอดแล้วก็เลยลงไปเบิ่งขับรถไผน้อเอารถผิดบ่ก็เลยว่า
อืม
ไปเบิ่งเอ้ามันมันรถลุงนี่เลยว่า
อืม
ลุงอันลุงดีเนาะก็เลย
ค่ะ
เอ้าเอารถเพิ่นมาได้จั่งใดน้อบาดนี้ก็เลยสิเลี้ยวเมือเรือนบาดนี้ก็เลยว่าอันมันก็ขับไปไกลเติบเนาะก็เลยว่าโอ๊ะ
ค่ะ
สิโง่เมือดอกบาดนี้สิเอารถมาคืนเพิ่นก็เลยว่า
ค่ะ
อันนี้น้าตาก็ขับมาเรื่อยๆตามทางใหญ่บาดนี้รถมันหลายในความฝันนั่นแบบ
ค่ะ
อู้ยรถคือหลายแท้น้อบาดนี้มันบ่กล้าขับในความฝันมันเห็นรถหลาย
ค่ะ
บาดนี้มันก็เลยเห็นอันเห็นแบบเขาเอิ้นอิหยังทางลูกรังเนาะเป็นซอยแยกออกมา
ค่ะ
น้าตาก็เลยว่าเอิ้งอันเข้าไปทางนี้ละอันเพื่อมันสอดกันน้าตาว่าเนาะ
ค่ะ
บาดนี้ก็เลยเลี้ยวลงไปเลี้ยวลงไปขับไปเรื่อยๆแหมขับไปมีแต่ป่าบาดนี้อ้าวจั่งใดน้อบาดนี้น้าตาเลยว่าหลงทางแท้ๆก็เลยว่า
ค่ะ
ขับจั่งใดก็บ่พ้อเรือนคนจักเทื่อในความฝันก็ก็ย้านเดะบาดนี้ในความฝันเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ไปก็ไปผู้เดียวนั่นนะ
อืม ค่ะ
แนมหารถสิสวนก็บ่มีสิถามไผก็บ่ได้เข้าไปน่ะมีแต่ป่าข้างทางน่ะมีแต่ป่า <coughs> บาดนี้ก็เลยขับไปไปโดนเติบเนาะบาดนี้สิง้อมาก็ก็เลี้ยวรถก็บ่มีทางเลี้ยวรถบาดนี้มันเป็นทางแบบสูงนั่นนะทางสูงมันสิเลี้ยวก็คือบ่ได้ก็คือต้องถอยอย่างเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
น้าตาก็เลยเดินหน้าอะเดินหน้าไปเพื่อมันสอดก็เลยว่า
ค่ะ
บาดนี้แฮ่งขี่ไปแฮ่งมืดแฮ่งค่ำ
อืม
มืดเข้ามืดเข้ามาเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ บัดนี้ไปฮอด ฮอดมันสิค่ำแล้วบัดนี้รถ รถไปตกหลุม หลุมแบบมันเป็นหลุมใหญ่เนาะ
ค่ะ
คล้ายๆว่ามันเป็นถนนลูกรังแล้วมันมีหลุมมีบ่อหลาย แต่ว่าหลุมตัวนั้นมันหลุมแบบใหญ่
ค่ะ
รถน้าตาก็ตกลงไปก็จอดนิ่งนิ่งอยู่หั้นไปไสบ่ได้บาดนี้
ค่ะ
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ก็แนมหา บาดนี้จักพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่มาแต่ไสบาดนี้
เป็นผู้เฒ่าบ่คะ
แม่นเป็นผู้เฒ่า
อืม
จักมาแต่ไสน้าตาก็บ่รู้คือกัน เพิ่นก็เข้ามาถามเนาะ
ค่ะ โอ้
แม่นเพิ่นก็เข้ามาถามว่า อั่นอีนางสิไปไสล่ะเลาว่าเนาะ
ค่ะ
ก็เลยว่า โอ๊ย อั่น อั่นพ่อใหญ่แม่ใหญ่หนูหลงทางก็เลยว่า
ค่ะ
หลงทางขับรถว่าสิเมือบ้านนี่ล่ะ มาแต่ไสล่ะเพิ่นว่า ก็เลยว่ามาแต่บ้านยางใหญ่สิเมือ แต่ว่าหนูอั่นหลงทางบ่กล้าขับเข้าทางใหญ่ก็เลยแวะมาซอยมันคือบ่ซอดไสจักเทื่อ
ค่ะ
ยายก็เลยว่า โอ๊ย อั่นมันมีซอดอยู่เพิ่นว่า มันไปได้เบิดซุทางหั้นล่ะเลาว่ามันสิเป็นทางแยกเนาะ เลาชี้ให้เบิ่งบัดนี้จั่งเห็น
ค่ะ
โอ้ ทางแยก ไปทางนั้นก็ก็ฮอดเลาว่า ไปทางนี้ก็ฮอดในความฝันน่ะ
อืม
แต่ว่าบัดนี้เลาก็เลยว่า แต่ว่าอั่นมันค่ำแล้วเลาก็เลยว่า มันค่ำแล้วคันไปนี่ก็สิบ่เห็นหุ่งเพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นก็เลยบอกน้าตาว่านอนนี่ติล่ะเลาว่า
อืมส่วนนอน
บัดนี้ แม่นในความฝันก็เลยว่า เออ มันมืดมันค่ำเจ้าของก็เมื่อยเนาะ
ค่ะ
ในความฝันก็รู้สึกว่าแบบเมื่อยก็เลย เออคันซั้นหนูนอนนี่เดี๋ยวหนูนอนในรถก็ได้ก็เลยว่า
ค่ะ
นอนในรถก็ได้ ยายก็เลยว่า นอนนอนนี่ล่ะนี่เรือนยายก็อยู่ใกล้ใกล้นี่ล่ะเลาว่า
อืม
อยู่ใกล้ใกล้แต่ว่าแนมหาก็บ่มีเรือนไผหั้นนะ มีแต่ป่ามืด
อืม
เลาผัดว่าเรือนพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ก็อยู่อั่นใกล้ใกล้นี่ล่ะ ยามมื้อเช้ามาจั่งเมือเลาว่าเนาะ
ค่ะ
บัดนี้น้าตาก็ก็เลยในความฝันก็เลยเข้าไปนอนในรถ เข้าไปนอนในรถบัดนี้ก็รู้เมื่อนะรู้เมื่อเลยบัดนี้
อืม
ก็บ่ทันแจ้งดอกรู้เมื่อก็ประมาณตี ตีสองตีสามนี่
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ตัวเลขล่ะคะน้าตาสิให้ตัวใดมา
ตัวเลขก็เป็นป้ายรถลุงนะ
ป้ายทะเบียนป้ายทะเบียน
ป้ายรถ
แม่น
รถ
ลุง
แม่น เพราะว่าในความฝันน่ะบ่แม่นเอารถเจ้าของไป
ค่ะ
แต่ว่าจั่งใดมันไปเป็นรถเพิ่นนั่นนะ
อืมครับ
อืม บ้านนี้ป้ายรถลุงนี่ตัวใดน้อ
สามแปดศูนย์เจ็ด
สามแปดศูนย์เจ็ดเนาะ
สามแปดศูนย์เจ็ด
แม่น
บ้านนี้เลขรถเจ้าของที่ว่าคือจั่งขี่รถเจ้าของไปนี่ ทะเบียนตัวใดน้อ
หนึ่งเก้าสองศูนย์
หนึ่งเก้าสองศูนย์
แม่น
ตัวนี้ทะเบียนรถของน้าตาเองเนาะครับ
แม่น
สามแปดศูนย์เจ็ดติเนาะ
แม่น
สามแปดศูนย์เจ็ด
สามแปดศูนย์เจ็ดนี่เป็นทะเบียนรถของลุงเนาะ
แม่นของลุง
แล้วก็หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าสองศูนย์
หนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้าสองศูนย์นี่เป็นทะเบียนรถของน้าตาอีหลี
แม่น แม่น
บ้านนี้ผู้เฒ่าสองคน
เก้าสอง
ผู้เฒ่านี่ปรากฏโตให้เห็นในความฝัน
แม่น
เก้าสองแม่นบ่
น้าตา น้าตาก็คิดว่าเก้าสอง
เพราะว่าผู้เฒ่า
เพราะว่าผู้เฒ่านำเก้านะเก้าเก้าสองสองคนเนาะ
แม่นเนาะ แม่น
ก็เลยนี่ล่ะเก้าสองน
เพราะว่ามีผู้เฒ่าเนาะก็อย่าลืมเก้าสองเนาะ
ำแม่น เก้าสอง
เขาเก้าสองกับเขากับเขา
แม่น
ค่ะ
กับป้ายทะเบียนรถของ
แล้วก็
รถน้า
เก้าเก้า
น้าตา
ตา
นำก็ได้เพราะว่าผู้เฒ่า
ครับผมครับ
ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
สองคน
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 มันเก้าเก้า
เนาะ
เก้าเก้า
เก้าสองจั่งซี้นะ
ค่ะเก้าเก้ากับเก้าสองเนาะ
แม่น
ก็ให้เพิ่นไปตัด ตัดเล่นนำเนาะทะเบียนรถไปตัดเอาเนาะค่ะ
แม่นแล้วแต่อั่นเพิ่นมักเนาะค่ะ แม่นเราก็
ค่ะ
ตัดเลนเอาหั้นนะน้าตาก็บ่ได้ฝันเป็นโตก็ฝันก็เชิงว่าบ่เป็นโตก็บ่แม่นเพราะว่ามันเห็นป้ายทะเบียนรถเพิ่นนั่นนะ
อืม ค่ะ
อืม
น้าตาก็ก็ก็คิดว่าป้ายทะเบียนเลาน่าจะมา
อืม
เพราะว่าเคยได้ยินน้าตาเว้าสู่ฟังเนาะว่าเคยฝันเกี่ยวบ่
แม่นเคยน่าจะเป็นปีปีกาย
ค่ะ
ปีกายนี่ก็ฝันเห็นช่วงที่ออกน่าจะออกเจ็ดศูนย์หรือศูนย์เจ็ดนี่ล่ะ
ค่ะ
มันมีอยู่ปีกายนี่เนาะน้าตาช่วงนั้นล่ะน้าตาก็ฝันอยู่ว่าได้ขับรถเพิ่นแต่ว่าบ่ได้ขับหลงทางจั่งซี้คือแบบคลับคล้ายคลับคลาว่าอั่นเราขับถอยออกจากเรือนเพิ่นจั่งซี้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็มันก็ออกป้ายรถเพิ่นอีหลี
ออกป้ายรถเพิ่นเนาะค่ะ
แม่นออกป้ายรถเพิ่น
ค่ะ แล้วนี่เพิ่นก็มาฝันเกี่ยวอีกเนาะปีนี้เพิ่นก็มาฝันเกี่ยวอีกก็บ่แน่ค่ะ
แม่นค่ะแม่น
อาจสิมาป้ายทะเบียนรถก็ได้เนาะค่ะ หรืออาจสิมาเลขผู้เฒ่าก็ได้เนาะค่ะ
แม่น
แต่ว่าผู้เฒ่านี่เป็นผู้เฒ่าเจ้าที่บ่กดว่า
เป็นแบบว่าตายายเลยแบบผู้เฒ่าเป็นเฒ่าแบบหัวงอกหัวขาวแบบเฒ่าอะนะแล้วก็มีผ้าขาวม้าเบี่ยงใส่คอจั่งซี้พระจั่งซี้นำนะ
เป็นตายายแม่นบ่ อืม ค่ะ
ก็น่าสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนะครับเนาะ
แล้วก็ ก็บ่อันนี้น้าตาก็บ่รู้เนาะในความฝัน
ค่ะ
มันเป็นในความฝัน
เนาะ ก็หลงแบบหลงจนคิดว่าโอ้เมือบ่ได้แท้แล้ว
อืม
อืมแต่ว่าบัดนี้ยายเลาก็ตากับยายเลาก็บอกว่าอั่นแจ้งจั่งเมือนี่ล่ะมันมีทางออกเบิดเลาว่านี่ทางนี้ก็ออกได้ทางนี้ก็ออกได้เลา
อืม
อืม
ว่านะ
ค่ะ
บัดนี้นี่แล้วก็รู้เมื่อขึ้นมาบัดนี้
อืม แต่ว่านอนนี่บ่ได้บ่นอนเรือนเพิ่น
บ่
นอนในรถเจ้าของ
นอนในรถเจ้าของบ่ได้ไปนอนนำเพิ่นเพิ่นก็บ่ได้ชวนว่าให้ไปนอนนำเพิ่นก็แค่บอกว่านอนนี่นอนอยู่นี่ซะก่อนเพราะว่าทางเมือมันมันมืดมันค่ำบ่เห็นทางดอกเลาก็เลยว่า
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แจ้งค่อยเมือเลาว่า
ค่ะ
แม่นตาก็เลยนอนในรถคันนั้นล่ะคันของลุงน่ะ
อืม
ค่ะ
บัดนี้อายุของน้าตาจักปีคะ
สามสิบเจ็ดย่างสามสิบแปด
สามสิบเจ็ดอย่างสามสิบแปดเนาะค่ะ
แม่น
ค่ะก็ถามไว้เนาะค่ะ เพื่อท่านผู้ชมเพิ่นอยากรู้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะน้าตามีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ค่ะก็ฝันส่ำนี้เนาะค่ะก็
ฝันส่ำนี้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
บ่มีหยังเพิ่ม
ค่ะก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะ ติดตามช่องสาวหนิงพารวยท่องพูน channel เนาะค่ะ ผ่านช่องทางเดียวคือช่องทาง YouTube เท่านั้นเนาะค่ะก็ฝากท่านผู้ชมติดตามให้กำลังใจ ทั้งสองช่องเนาะค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณน้าตาหลายๆค่ะ ที่น้าตาบ่แพงตัวเลขมาบอกความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับน้าตาเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ค่ะขอบคุณน้าตาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณอาตาครับ
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้าตาเนาะค่ะน้าตาเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขับรถเนาะค่ะ รถคือจังรถเจ้าของเพิ่นว่า หัดขับรถไปเรื่อยๆเพิ่นว่าแต่ในความเป็นจริงแล้วมันบ่แม่นรถเจ้าของเพิ่นว่าเป็นรถของลุงเนาะค่ะขับไปแล้ว หาทางเมื่อบ่พ้อบัดนี้เพิ่นว่า ไปเรื่อยๆเพิ่นว่าหาทางกลับบ่พ้อจักเส้นทางใดเป็นทางใดเพิ่นน่ะหลงทางบัดนี้ เลยไปพ้อผู้เฒ่าเพิ่นว่า ผู้เฒ่าก็เป็น ผู้เฒ่าสองตายายเพิ่นว่า น่าจะเป็นผีเพิ่นว่าเนาะค่ะน่าจะเป็นผีผู้เฒ่าเพิ่นว่าสองตายายเนาะค่ะ บอกว่าให้เพิ่นนอนนี่ละว่าซั่น แล้วก็ชี้ทางให้เนาะค่ะชี้ทางเมื่อให้แต่ว่ามื้อนี้ให้นอนนี่ซะก่อนเพิ่นว่าน้าตาเพิ่นก็ นอนอยู่ในรถเพิ่นเนาะค่ะ ค่ะแล้วเพิ่นก็ฮู้เมื่อเพิ่นว่า แล้วก็น้าตาได้ตัวเลขเนาะค่ะได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเป็นเลขทะเบียนรถ กับตีจากความฝันเนาะค่ะเลขทะเบียนรถ ของลุงที่เพิ่นขับไปเนาะค่ะก็คือสามแปดศูนย์เจ็ด สามแปดศูนย์เจ็ดเป็นเลขสี่โตวค่ะเลขทะเบียนรถของน้าตาหนึ่งเก้าสองศูนย์ หนึ่งเก้าสองศูนย์เลขสี่โตวคือกันค่ะ ค่ะแล้วก็เลขตีจากฝันเนาะค่ะฝันเห็นผู้เฒ่าสองคน ผู้หญิงกับผู้ชายเพิ่นว่าเป็นตายายเนาะค่ะเฒ่าแห้งเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีให้เป็นเก้าเก้าเนาะค่ะผู้เฒ่าสองคนก็เก้ากับเก้าเพิ่นว่าเป็นเก้าเก้าค่ะเลขตีจากฝันค่ะ เก้าสองเป็นเลขตีจากฝันค่ะเพราะว่าผู้เฒ่าเนาะค่ะเป็นเก้าเพิ่นว่าแล้วก็สองคนก็เป็นสองเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้มาเนาะค่ะเป็นเก้าสองค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้าตาค่ะที่เพิ่นฝันคืนวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับน้าตาเบิดสุผู้สุคนค่ะ ในงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็อย่าลืมตัดน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชมตัดน้ำกลับน้ำหมุนน้ำค่ะกันไว้ค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะอย่าลืมเด้อค่ะว่าตัวเลขอาจจะกลับหัวใดเนาะค่ะ สามอาจจะเป็นแปดเนาะค่ะ เจ็ดอาจจะเป็นหนึ่งเก้าอาจจะเป็นหกก็ได้ค่ะเพราะว่า ตัวเลขมวลนี้สามารถกลับหัวกลับหางได้ค่ะก็วิเคราะห์พิจารณาเอามักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะสาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆ มาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ